สวัสดีค่ะพี่น้อง ทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่อิสตันบูล Turkey นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงแรมที่ป้าหนากับลุงเดอเข้าพักนะคะ ในจำนวน 5 คืน 6 วันนะคะ แล้วก็ชอบการตกแต่งมากเลยค่ะ มันดูฮารุฮารานะคะ แล้วก็ chandelier ดูสิคะ มันใหญ่มากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้มาถึงดึกมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพิ่งมาถ่ายช่วงเช้าเนี่ยจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณที่ 29-30 มีบางครั้งไปถึง 35 องศาเลยจ้ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วทริปนี้นะคะ เป็นกึ่ง holiday แล้วก็กึ่งแบบว่า business ค่ะ เป็นธุระของลุงเดอนะคะ ลุงเดอมาทำธุระจ้ะ เดี๋ยวยังไงไปชมห้องนอนกันนะคะ นี่นะคะ การตกแต่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาตกแต่งภายในได้สวยงามนะคะ แล้วก็อันเฟอร์นิเจอร์นะคะ เขาใช้แบบว่าเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็โคมไฟนี่ก็จะสวยมาก อันนี้ออกเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ถ่ายไว้เมื่อคืนนะคะ ตอนที่แบบว่าเข้าห้องพักมาแรกๆจ้ะ มาถึงจุดนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นที่แรกนะคะ อันนี้ก็คือ do not disturb นะคะ ก็คือไม่ก็คือห้ามรบกวนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราคลิกอันนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าให้ทำความสะอาดห้องนะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือให้รอก่อนนะคะ ทีเนี้ยเรานอนอยู่เราก็กดตัวนี้ให้มันขึ้นสัญญาณ มันจะมีสัญญาณข้างนอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือห้ามรบกวนให้ทำความสะอาดแล้วก็รอหน่อยนะ เดี๋ยวฉันมาเปิดประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใบ้หวยนะคะเพื่อนๆ อาหารเช้าที่โรงแรมนี้เป็นอะไรที่น่าทานมากเลยนะคะ ที่มีทุกวันเลยก็คือเป็นไข่ เป็นคล้ายๆออมเล็ตนะคะ เป็นไข่เจียวไข่ทอดเนาะบ้านเราไม่ใช่ไข่ทอด ไข่เจียวบ้านเรานะคะ ก็มีไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกแดงก็คล้ายๆบ้านเรา วันนี้วันแรกนะคะ มีเหมือนกับผักขมแบบอบชีส หรือว่าเป็นเหมือนสไตล์ลาซานญ่านะคะ แต่ว่าเป็นผักนะคะ อร่อยมากเลย ลุงเดอติดใจมากเลยค่ะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ ชอบกินกับขนมปังจ้ะ พอดีเรามาทานอาหารเช้ากันเร็วมากเช้ามากเลยนะคะ ก็เลยยังไม่มีใครลงมาทานจ้ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ห้องอาหารนะคะ ของทางโรงแรมค่ะ ตกแต่งก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เห็นข้อยหน้าซีดๆบ่ได้บ่สบายเด้อค่ะ อันยังบ่ได้ทาลิปสติกเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จไปทาจ้ะเพื่อนๆจ้ะนะคะ ปากซีดนิดหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะ อาหารเช้ามีเยอะกว่านี้นะคะ มีโซนของสลัดค่ะ แล้วก็มีโซนของจะเป็นพวกชีส แล้วก็พวกที่เขากินกับผลมะกอกอะค่ะเพื่อนๆ มาถึงจุดนี้นะคะ อยากนำเสนอมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะมี feel เหมือนกับว่ากินน้ำพริกแล้วก็ผักสดบ้านเราเนาะ อันที่เขียวๆนะคะ มันคือเป็นรสชาติคล้ายๆผักกาดหิน มันจะเฝื่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้ olive ผลมะกอกนะคะ แล้วก็เขามีซอสแดงๆนะ กินข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ลุงเดอก็ตบท้ายด้วยกาแฟนะคะ ลาเต้ของลุงเดอนะคะ แล้วก็อันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า